อันนี้เป็นวิธีการนวด ขนมจีนบีบสดนะครับจากตลาดหัวตะเข้นะครับแต่นี้ก็มีเครื่องมือเครื่องไม้นะครับในการ เบาแรงขึ้นนะครับแต่ก็ยังใช้บีบสดอยู่เหมือนเดิมนะครับมันจะ ได้รสชาติแล้วก็อร่อยนะครับไม่ได้ใส่สารกันบูดนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีนะครับ ล้างให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ทำกันสด ทำกันสดๆเลย นะครับผม เฉลิมชยพลนะครับจากช่อง Doodee Wa นะครับวันนี้มาเสนอนะครับให้ดูนะครับขนมจีนก็เป็นขนมจีนที่เขาทำมีการนวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่วิธีการบีบนะครับต้องเตรียมน้ำเตรียมหม้อนะครับ เตรียมไฟให้เรียบร้อยนะครับนะฮะ อันนี้ก็เตรียมกันแล้วนะครับ อันนี้ผมจะซื้อไปทานนะครับ อันนี้เขาก็เลยจะบีบให้สดๆนะครับ ตอนนี้ก็รออยู่นะครับใกล้แล้ว น้ำเริ่มร้อนแล้วครับเห็นได้ยังฮะเห็นไฟร้อนขึ้นยัง อันเป็นเศษ นะครับเดี๋ยวก็จะ ต้องโรยนะครับแล้วก็ต้อง จับด้วยเดี๋ยวมารอชมกันครับครับพอน้ำร้อนได้ที่นะครับเราก็ต้องโรยนะครับ โรยนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์นะครับเป็นสแตนเลสนะครับ โรยในน้ำร้อนๆนะครับอันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับวันนี้ถือว่าโอกาสได้ เอามาให้กับผู้ชมที่ติดตามช่อง Doodee Wa นะครับ จะมีเรื่องราวดีๆเหล่านี้นะครับที่ถ่ายเก็บเล็กๆน้อยๆนะครับมาให้ก็กดติดตามกันเยอะๆนะครับตามดูกันเยอะๆนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป นะครับนี่คือที่ตลาดหัวตะเข้นะครับ เข้ามาด้านในนะครับลานจอดรถนะครับชายน้ำนะครับตรงข้ามกับตลาดน้ำมหานครนะครับมาเสร็จแล้วเสร็จจากนี้นะครับเดี๋ยวก็ต้องเอาขึ้นจากน้ำนะครับมาลง ในน้ำ เย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจับเป็นเส้นนะครับเดี๋ยวดูวิธีนะครับมาใช้ไม้นะครับ ใครไม่เคยเห็นไม่เคยดูนะครับก็ดูครับนี่ตะกร้าจอด นะครับเป็น ร้านไม่ใหญ่นะครับเล็กๆนะครับแต่ว่าเราก็ทำกันแบบน่ารักน่ารักอย่างนี้แหละครับ นะครับทำกันแบบนี้ผมก็รออยู่ครับสั่งไป3 โล นะครับ อันนี้โรยสดครับ น้ำเย็นนะครับน้ำสอง นะครับ
จ้ะ
มีอะไรต้องมาจับอย่างนี้โอ้สวยงามมากเลยครับ ต่อไปวิธีการ ทำจับนะครับ
พี่เป็นพวงใหญ่ได้ไหมพวงเล็กมันหมดเขาไม่ได้ส่งมาไม่ใช่มันหมด เขาให้แต่พวงใหญ่เลย โดนยัดเยียดพวงใหญ่ ไม่ยอมส่ง เจ๊ยังบอกพี่เขียวจะด่าแล้วบอกจะด่ายังไงอ่ะมันไม่มีใครได้สักคน จ้า ปลาร้า1 โล แล้วก็ขนมจีน2 แพ็ค
เดี๋ยวมาดูนะครับ วิธีแพ็คยังไง เริ่มสาวจับแล้วนะครับ เนี่ยนะขนมจีนที่เรียกว่าเป็นจับๆนะครับ ก็เกิดจากการมือเนี่ยครับให้มือจับสาวสาวนะครับ วางไปปุ๊บ เห็นไหมครับ ชำนาญมาก นะครับ มีกระบวนการวิธีทำกันสดๆนะครับ อันนี้ไม่ใส่สารกันบูดนะครับ ใครแวะผ่านมาหัวตะเข้ก็แวะมาทาน มาสั่งกันได้นะครับ ผมก็ยืนรออยู่เพราะว่าเรากำลังทำกันสดๆนะสั่งไว้3 โล นะครับจะเปนี้1 โลนะครับเรานี่ชับชำนาญมากครับ โอ้โห สวยงามมาก เอาละเรียบร้อยนะจบกระบวนการนะครับ พอดีเลยครับ เอาละจากกันแค่นี้นะครับโปรดกดติดตามกันเยอะๆ